แนนค่ะ อีก เจ็ด วันนะคะ ก็จะเริ่มเปิดลีกแล้วนะคะ ก็จะทำผลงานให้เต็มที่นะคะ จะคว้าแชมป์สมัยที่ สาม ให้ได้ค่ะ ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราทีม JT มาเวลาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แนนค่ะ อีก เจ็ด วันนะคะ ก็จะเริ่มเปิดลีกแล้วนะคะ ก็จะทำผลงานให้เต็มที่นะคะ จะคว้าแชมป์สมัยที่ สาม ให้ได้ค่ะ ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราทีม JT มาเวลาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แนนค่ะ อีก เจ็ด วันนะคะ ก็จะเริ่มเปิดลีกแล้วนะคะ ก็จะทำผลงานให้เต็มที่นะคะ จะคว้าแชมป์สมัยที่ สาม ให้ได้ค่ะ ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราทีม JT มาเวลาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แนนค่ะ อีก เจ็ด วันนะคะ ก็จะเริ่มเปิดลีกแล้วนะคะ ก็จะทำผลงานให้เต็มที่นะคะ จะคว้าแชมป์สมัยที่ สาม ให้ได้ค่ะ ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราทีม JT มาเวลาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ